ทีมงานหัวหน้าค่ายที่เดินทางถึงเรียบร้อย ท่านติดขัดตรงไหนก็ขอแจ้งได้ที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นคู่เล็กคู่ใหญ่ เอกหนึ่งยันเอกห้าและก็เจ้าของมวยรอบสี่คนสุดท้ายท่านเดินทางถึงก็ มารับใบทำประวัติด้วยนะครับ สี่รอบอาสี่คนรอบ สี่คนสุดท้ายนะครับ
ไอ้เจ๊กะ
ยอดวิชิตนัทพลโนเอกาเพชรนาดีทองคูณสปอร์ตและก็มีทางด้านของก้องวิชิตววันนิมิต
เออเออ เออครับจ้ะ
เพชรชาติชายสิทธิผู้ใหญ่วิชัย
ฮะ
ขอให้ทีมงานมารับใบทำประวัติ
เออ อานี่อยู่อยู่มวยมาไล่ไปแล้วเตะ
เขียนประวัตินิดนึงนี่
อันนี้มาเตะ
ยังไงยังไงโอกาสท่านจะไขว่คว้า
ละ เราสายสารน้ำแม่มันไป
ทีมงานหัวหน้าค่ายทุกค่ายทุกคณะก็
สายสาร
จุดเป้าหมายเดียวกันความชนะว่าใน การแข่งขันได้รับชัยชนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฉะนั้นแล้วเชื่อแน่ว่านักมวยทุกคนชกรายการวันนี้
มวยกันเริ่มนะครับ สองทุ่มตรงนะครับอีกแปดนาที
ก็ฟิตซ้อมเตรียมตัวมาเกินร้อยเพื่อจะสร้างสิ่งดีๆให้กับรายการศึกชิดชนไฟ มวยรอบคะแนนครั้งที่หนึ่งรอบสี่คนสุดท้าย
ว่า
และก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่จะได้ต่อเติมเสริมยอดตรงนี้
มันตีซ่าแม่มาถามอยู่ว่าตีซ่าว่า บอไม่รู้นะ
หลังเวทีเมืองกรุงสำหรับลูกหลานเยาวชนของเรา
นอนไหนมา มันเดียวกันเมื่อ
ครับสำหรับมวยคู่แรกก็พร้อมแล้วก็ส่งนักมวยขึ้นเวทีกลางได้เลย
เรื่องหรอ
ไม่ว่าจะเป็นตะวันรุ่ง
เอฟมาบอกเอฟมาครับวันนี้ต่อยกันวันนี้ต่อยสองครับ
ชิดชนยิม รุ่นพิกัดน้ำหนักสามสิบสองกิโลกรัมวันนี้ขอพิสูจน์กับนักชกจากอำเภอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ
หนองหานอุดรธานีแม่ทีมงานมังกรขาวชัยวัฒน์ฟาร์มพร้อมแล้วมีเดิมพันมาแล้วหนึ่งพันบาท
เซฟมูดโนแทงสวัสดีครับสวัสดีครับ ดิชาร์ด ดิชา สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ทีมงานท่านผู้ใหญ่วิชัย บอกว่าปิดบ้านมาเชียร์เลย มาเชียร์ทางด้านเพชรชาติชายโอเคครับ
วันที่นี้อยู่ที่ชิดชนนะครับชิดชน
ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่พ่อพี่น้องให้การสนับสนุน
ฟูจิยามะกับมาคัตนะครับฟูจิยามะกับมาคัต
เป็นกีฬาท็อปฮิต กำลังอยู่ในถือว่าเรตติ้งทั่วประเทศถือว่าอันดับหนึ่งสำหรับมวยไทยของเราสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ ที่ให้กำลังแรงใจทุกนัดทุกรายการต้องเห็นหน้าค่าตากราบขอบคุณจริงๆครับ ท่านสำหรับมวยคู่แรกก็พร้อมเชิญ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ส่งนักมวยขึ้นเวทีกลางได้เลยเรามาเข้าสู่บรรยากาศเรามาสัมผัสกับมวยคู่แรกวันนี้เป็นมวยรุ่นพิกัดน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสองกิโลกรัมเท่านั้นเอง
สวัสดีครับคุณสวิน โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ นูลูนนูลูนคุณรัก FUJIYAMA and Marcus
หาสำหรับมวยคู่ที่สองครับมวยหญิง เวทน้อยยี่สิบสองกิโลกรัม
แม่มากัดเข้ามายังน้อนี่มากัดยังไม่เดินทางมาถึง
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาทองชิดชนยิม วันนี้จะชกกับกุหลาบอำเภอเชียงยืนมหาสารคามเราให้โอกาสครับสนามมวยตรงนี้
วันนี้ แม่ถามแล้ว
เปิดโอเพ่นให้ไม่ว่าจะเป็นมวยหญิงมวยชายสาวประเภทสองก็จัดให้ชก
มามา
นี่ใครอยากจะชกเชิญสำหรับสาวประเภทสองเราไม่จำกัดฉะนั้นแล้ววันนี้
เพื่อจะยันเนาะ
เชื่อแน่ว่าบรรดาแฟนมวยที่ติดตามรายการที่สนามมวยชิดชนคาเฟ่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับภาษามวยเขาบอกไว้เลยมวยถูกคู่คนดูถูกตาคนมาถูกใจอะไรจะป่านนั้นชมดีต่างหาก
อ่า อ่าいいんじゃないの待って後で良くなるかもしれない。ตอนนี้ภาพเสียงเป็นไงครับชัดดีเลย すごいいいよ
นี่คอมวยแฟนมวยครับ
すごいいいよみんな
โดยเฉพาะ คอมวยแฟนมวยจากฝั่งสกลนครนี่ทีมงานที่ลงแดง
いいよいいんだ今日は。いや、マカルマ来ないよどうか
มาและทีมงานมาตรฐานทีมงานใหญ่
อะไรมาคาโนกาสั่งแช่โนบาโชแช่สเต とりあえず
จากอำเภอ ภูพานจังหวัดสกลนครร่างกายไม่เป็นอุปสรรคขอให้มีมวยขอบคุณมากครับสำหรับทีมงานที่ลงแดงลูกดอนยู
แช่แช่คุณเต なんでやきんの
ขอบคุณมากครับสำหรับทีมงานท่านอาจารย์สุริยนต์แสงการัก
อันนี้ อันนี้
จากอำเภอเชียงยืนบ้านแดงมาแล้วมาแต่หัวค่ำเลย
อันนี้ นี่ไอ้หลานมานั่งพ่อ
ได้ข่าวมาแต่เช้า
การ
ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ไอ้หลานมานี่นั่งนี่กัน
สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับถนนคนมวยให้โอกาสเยาวชนต้นกล้ามาวันนี้มาดู ลูกหลานที่มาฟิตซ้อมอยู่ที่ ในโดมชิดชนโอ้โห แน่นตาครับแน่นตาครับวันนี้มาเชียร์มาให้กำลังใจเพื่อนๆที่ทำการแข่งขันคืนนี้
ภาพชัดเสียง
ขอเชิญคู่แรกเรียบร้อยเชิญครับตะวันรุ่งชิดชนยิม และก็ทางด้านมังกรขาวชัยวัฒน์ฟาร์มส่งนักมวยเลยครับ พิเศษสุดครับวันนี้สาวโชว์ป้ายก็มาแล้ว น้องปิ่นมุกเตรียมตัวและแต่งตัวแล้ว <laughs> พร้อมแล้ว ขออนุญาตนะครับ อาทางด้านเจ้าสันกับสำราญเล็กศิษย์ผู้ใหญ่วิชัย ทีมงานท่านผู้ใหญ่วิชัยพร้อมนะครับแต่งตัวเลยครับแต่งตัวเลยเพราะว่าคู่แรกตะวันรุ่งกับมังกรขาวยังไม่ลงตัว อ้าวไม่เป็นไรครับเพื่อเป็นการชักช้าเสียเวลาเราขยับนิดนึง
ผู้ยกของโตน่ะใหญ่ก็หมอนี่อีกมือเกินเดียว
ผมมีไปเดียวก่อนลูกครับ
ใหญ่ก็หมอนี่อีก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเพื่อความเหมาะสมรายการครับ เราขยับเจ้าสั่งใจวัดฟาร์ม สำหรับเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่วิชัยครับคู่แรก ขอให้ทีมงานท่านผู้ใหญ่วิชัย แต่งตัวให้แก่นเพชรกันเลย นวดน้ำมันพันมือเรียบร้อยเสร็จสับวันนี้พิสูจน์พระเจ้าสั่งอ่ายังไงรีบนิดนึงลูกหลานจากสามอุดรทั้งคู่คนละอำเภอเท่านั้นเอง หลังจากนั้นจะเป็นมวยหญิงครับตุ๊กตาทองชิดชมยินกับกุหลาบขาวสิทธิ์ทองจันทร์
มาแล้วครับมวยเงินแสนมาแล้วครับมวยเงินแสนมาแล้ว
ลูกพี่ก็มีเงามาตั้งแต่อีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่
มวยเงินแสนมาแล้วมวยเงินแสนปูศาสตร์ปูศาสตร์ท่านมือน
เป็นตัวเมียดิ อยู่ท้ายรถน่ะอยู่ท้ายรถอันนี้
เอ้า อาโมมาทำมือแต่เมื่อไรมาเด็ก
มาปูพี่พิมพ์พิมพ์ พี่พี่
ทางโลกโม มาบ่ปูมาบ่
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
จะจะ